ลิเวอร์พูลเทหมดหน้าตัก ล่าเอคิติเก้ ปิดดีลเบอร์ 9 คนใหม่ก่อนตลาดแตก สวัสดีครับแฟนหงส์แดง ยินดีต้อนรับสู่หงส์แดงอัปเดต วันนี้เรามีข่าวใหญ่ ใหญ่มาก ใหญ่พอจะเปลี่ยนแปลงอนาคตของแนวรุกลิเวอร์พูลได้เลยครับ เพราะวันนี้ลิเวอร์พูลใกล้มากกับการปิดดีลกองหน้าฝรั่งเศสที่ชื่อว่าฮูโก้ เอคิติเก้จากไอน์ทรัค แฟรงก์เฟิร์ต และวันนี้ผมจะพาไล่เรียงให้ครบ ดีลนี้เกิดขึ้นได้ยังไง ตัวนักเตะมีดีอะไร แล้วจะส่งผลยังไงกับเกมรุกของอาร์เน่ สลอต ข่าวด่วนลิเวอร์พูลบรรลุสัญญาส่วนตัวกับเอคิติเก้แล้ว เริ่มกันเลยครับ ลิเวอร์พูลตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับเอคิติเก้เรียบร้อย เป็นสัญญายาวถึง 6 ปี นักเตะก็ออกตัวเลยครับว่าอยากย้ายมาลิเวอร์พูลทีมเดียว นิวคาสเซิลถอนตัวแบบไม่มีเยื่อใย และแมนยูไนเต็ดก็โดนปัดเหมือนกัน แต่ยังไม่จบแค่นั้นครับ ข้อเสนอแรกของลิเวอร์พูลราวๆ 70 ล้านปอนด์โดนปฏิเสธจากทางไอน์ทรัคเพราะฝั่งเยอรมันเขาอยากได้มากกว่านั้น อาจแตะไปถึง 80-85 ล้านปอนด์ แต่บอกเลยว่าบอร์ดลิเวอร์พูลพร้อมสู้ และคาดว่าดีลนี้จะจบภายในสุดสัปดาห์นี้ทำไมถึงเป็นเอคิติเก้ไม่ใช่อีซัก หลายคนถามเลยครับว่าแล้วอีซักล่ะทำไมไม่ทุ่มต่อ คำตอบง่ายๆเลยนิวคาสเซิลไม่ขายและเรียกค่าตัวโหดมาก 140 ล้านยูโร ลิเวอร์พูลเลยต้องหาทางเลือกใหม่ และพอชื่อของเอคิติเก้โผล่มา ฝ่ายเทคนิคของลิเวอร์พูลถึงกับว้าวทันที เพราะอะไรเดี๋ยวไปฟังต่อครับ จุดแข็งของเอคิติเก้ต่างจากนูนเยสยังไง ขอหยิบตัวเลขมาให้ฟังครับ ในฤดูกาลล่าสุด เอคิติเก้ยิง 22 ประตูจาก 45 โอกาสทอง ดีกว่าดาร์วินนูนเยสที่ยิงได้แค่ 17 จาก 57 โอกาส อัตราการเปลี่ยนโอกาสเป็นประตูของเอคิติเก้คือคมกริบครับ และที่สำคัญเขาไม่ใช่เบอร์ 9 ที่รอบอล เขาสร้างโอกาสเองได้ ดึงตัว ล็อกหนี ยิงไกล เขาเล่นได้ทั้งหน้าเป้า ปีกซ้าย ขวา หรือแม้แต่เป็น false nine สไตล์คล้ายอุสมานเดมเบเล่ผสมกับความคมแบบอองรี จอห์นอาเก้เฟียลซอฟจาก ESPN ออกมาพูดชัดเจนว่า นักเตะต้องการลิเวอร์พูลเท่านั้น และไม่ได้รีบร้อน เพราะเขาได้เล่น UCL กับแฟรงก์เฟิร์ตอยู่แล้ว แต่ถ้าลิเวอร์พูลมาแรง เขาไปแน่นอน เดวิดออนสไตน์จาก The Athletic ก็ยืนยันตรงกัน ดีลนี้เป็นดีลที่ลิเวอร์พูลกำลังผลักดันสุดแรง หลังจากโดนปฏิเสธจากอิซัก ตัวเลขสุดโหดลิเวอร์พูลลงทุนหนักซัมเมอร์นี้ ถ้าดีลเอคิติเก้จบลงได้จริง ลิเวอร์พูลจะทุ่มรวม ฟลอเรียนเวิร์ส 136 ล้านยูโร มิลอส เคอร์เคส 47 ล้านยูโร เจเรมี่ ฟริมปอง 40 ล้านยูโร และเอคิติเก้อีกไม่ต่ำกว่า 80 ล้านยูโร รวมแล้วทะลุ 300 ล้านยูโร บอกได้คำเดียวว่าทีมนี้มาเพื่อแชมป์เท่านั้น แล้วอนาคตของนูนเยส and ดีอาซล่ะ ลุยส์ ดีอาซยังอยากย้าย แม้สล็อตยังมีเขาในแผน นูนเยสยังหาทีมไม่ได้ แม้มีข่าวกับนาโปลี แอตมาดริด และทีมซาอุ ดังนั้นการที่ลิเวอร์พูลหากองหน้าคนใหม่ตอนนี้ จึงจำเป็นแบบไม่ต้องคิดเยอะ ผมมองแบบนี้ครับ เอคิติเก้คือกองหน้าที่ตอบโจทย์ระบบใหม่ของสล็อตที่ต้องการการเคลื่อนที่สูงจบสกอร์คม เขามีโปรไฟล์ที่ผสมผสานทั้งความเร็ว ความสามารถเฉพาะตัว และความฉลาด ดีลนี้จะสร้างความคึกคักให้แฟนบอลแน่นอน เพราะเขาอยากมาและเลือกเรา สรุปท้ายรายการ ตกลงสัญญาส่วนตัวเรียบร้อย 6 ปี นิวคาสเซิลและแมนยูโดนปัด ข้อเสนอแรกโดนปฏิเสธ แต่คาดว่าจะเพิ่มและจบได้ ลิเวอร์พูลพร้อมเทหมดหน้าตัก โอกาสปิดดีลภายในสุดสัปดาห์นี้สูงมาก แล้วคุณล่ะครับ คิดยังไงกับดีลเอคิติเก้ อยากได้ไหม หรือยังชอบอิซักมากกว่า คิดว่าเขาจะเป็นตัวจริงแทนโชต้า หรือเป็นตัวเสริมเกมรุก ฝากคอมเมนต์กันไว้ได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และแชร์คลิปนี้ พวกเราจะเอาข่าวร้อน ข่าวจริง และบทวิเคราะห์แบบถึงพริกถึงขิงมาฝากกันทุกวัน เจอกันใหม่พรุ่งนี้กับหงส์แดงอัปเดต You Never Walk Alone หงส์แดงเพื่อชีวิตครับ